สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถ Tesla ครับมี สอง ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไป test drive ตัวของ Tesla ผมไปนั่งอยู่ในรถครับแล้วก็เป็นคนถ่ายแฟนผมเป็นคนขับ แล้วก็ถ่ายอยู่นิดหน่อยมาเล่าประสบการณ์แล้วกันว่าตอนที่ได้นั่งอยู่ใน Tesla ที่แบบไป test drive เนี่ยมันเป็นประมาณไหนเผื่อใครที่สนใจว่าเอออยากจะไปลองตัวรถอ่ะตัวของ Tesla เนี่ยที่เขาให้ลงทะเบียนเนี่ยขั้นตอนมันเป็นยังไงรวมถึงตอนที่ไปเนี่ยมันเป็น process ประมาณไหนเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็สองนะครับก็คือตามที่สัญญาไว้ว่าอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวของ Tesla Supercharger นะครับว่าตอนนี้มันน่าจะตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตามที่ Tesla ในไทยตอนที่เปิดตัวเนี่ยเขาก็สัญญาไว้ว่าปีนี้เขาจะวางให้ได้ สิบ location ครับแล้วก็ตอนนี้ที่เราเห็นแน่ๆแล้วเนี่ยก็คือที่แรกเนี่ยก็คือที่ Central World ครับอยู่ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินที่ Central World ตรงนั้นนะครับผมมีคำถามในหัวมากมายครับเกี่ยวกับที่ไปตั้งอยู่ในที่ลานจอดรถที่ Central World นะครับแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าในต่างประเทศตอนนี้มันมีจำนวนตัวของ Tesla Supercharger ยังไงบ้างครับในสิงคโปร์นะครับที่เพิ่งจะขาย Tesla ก่อนเราไปประมาณปีกว่า สอง ปีนะครับแล้วก็มีที่ไต้หวันนะครับมีที่เกาหลีแล้วก็มีที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละที่ตอนนี้เขามีตัวของ Tesla Supercharger ประมาณไหนกันบ้างครับติดตามครับก่อนจะไปดูเนื้อหาวิดีโอนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ตัวช่องไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบตัวของอัลกอริทึมของ YouTube โหดร้ายมากครับถ้าไม่มีการกดไลค์ไม่มีตัวคอมเมนต์ไม่มีตัวยอด sub ดีๆเนี่ยการแนะนำวิดีโอจากช่องกลางๆช่องเล็กๆเนี่ยตอนนี้มันจะน้อยลงมากครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับเริ่มต้นกับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือการได้ไปลองตัวรถ test drive ตัวของรถ Tesla นะครับที่เขาให้ลองที่ Paseo ที่รามคำแหงนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนจองตัวของการจองแบบขับรถ test drive เนี่ยได้ที่ตัวของเว็บ Tesla ประเทศไทยนะครับขั้นตอนการจองก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเข้าไปเสร็จปุ๊บในหน้าเว็บเนี่ยเขาก็จะให้กรอกข้อมูลปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บถ้าในจังหวะที่มันใกล้ๆจะถึงคิวเราเขาก็จะมีอีเมลมาครับแล้วก็ให้เราเข้าไปเลือกตัวของวันเวลาที่จะไปนะครับตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยก็คือตอนที่ได้ไปจองเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงวันธรรมดานะครับตรงนั้นแล้วก็มีสล็อตเวลาให้เลือกตรงเนี้ยสำหรับตัวของสล็อตเวลาเนี่ยผมแนะนำว่าด้วยความตรงช่วงถนนตรงพาซิโอรามคำแหงอ่ะถ้าใครนึกออกเนี่ยมันคืออีกนิดนึงครับมันคือจะถึงตัวของหมู่บ้านสัมมกรแล้วตรงนั้นมันก็คือถนนสุขาภิบาลสามรถในช่วงเย็นค่อนข้างหนาแน่นครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยให้จองในช่วงเวลาก่อนจะถึงสี่โมงเย็นนะครับถ้าเขามีสล็อตเวลาเนี่ยช่วงบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยจองในช่วงนั้นไปเลยรถเนี่ยจะยังไม่เยอะเพราะว่าตอนที่ออกมา test drive เนี่ยมันจะเป็นการขับออกมาบนถนนจริงแล้วก็ test drive อยู่แถวนั้นถ้าจังหวะที่อย่างผมที่ไปได้ test drive เนี่ยมันคือช่วงจังหวะสี่โมงเย็นและรถเริ่มหนาแน่นและเวลาจะลองพวกที่เป็นการแบบจังหวะเร่งแซงอะไรแบบนี้บางทีมันจะทำได้ไม่สะดวกนะครับตรงนั้นหรือแบบจังหวะที่แบบเราจะเหยียบให้มันเร็วขึ้นหน่อยนึงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยพอรถติดๆเนี่ยมันจะใช้ช่วงจังหวะที่ เหยียบคันเร่งแล้วแบบโอ้จะให้มันแบบเห็นจังหวะที่แบบมันแบบวิ่งเร็วๆเนี่ยตรงนั้นมันจะทำได้แบบไม่เยอะมากครับตรงนั้น ถ้าให้แนะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่จะจองเวลาเนี่ยก็คือเลือกเวลาในช่วงบ่ายๆหรือแบบถ้าจะไปตอนเช้า ผมไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าเขาได้ตั้งแต่กี่โมง แต่ยังไงเนี่ยให้ไปในช่วงแบบเช้าหรือบ่ายก่อนจะสี่โมงเย็นตรงนี้จะดีมากครับ แล้วก็ตอนที่ไปเสร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราได้ตัวข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส มายืนยันว่าโอเค นัดเวลาตามวันเวลาที่ระบุตรงนั้นเราก็เดินทางไปนะตัว Paseo ถ้าสำหรับคนไม่เคยไปเนี่ยตรงนี้จริงๆในยุคนี้มันไปไม่ยากแล้วครับ ก็คือเราสามารถกด Google Map ไปได้เลย แต่คือจุดสังเกตถ้ามาจากถนนรามคำแหง ตรงไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วมันจะมีจังหวะที่ให้เราขึ้นสะพานข้ามแยกลำสาลีไปเนี่ยก็ขึ้นไปครับ แล้วก็ขับไปอีกนิดเดียวเลยครับ มันก็จะเห็นตัวของ ตึกแอมเวย์เห็นตัวของ Big C นะครับ ตรงนั้นพอถึง Big C เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยไป ถ้าเห็น Big C อยู่ด้านซ้ายมือแล้วเนี่ยตรงนั้นน่ะอีกนิดเดียวครับมันจะถึง Paseo แล้วครับ ก็ให้ขับเนี่ยอยู่ในช่วงแบบที่เป็นเลนซ้ายหรือเลนกลางนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะได้เข้าแบบเลี้ยวเข้า Paseo ได้ถูกนะครับ พอไปถึงเนี่ย ตามที่ Tesla ในแบบที่เขาแจ้งมานะครับ ก็คือเขาอยากให้ไปถึงก่อนเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีอะไรแบบนั้น ผมก็ไปถึงก่อนตามที่เขาบอกแล้วก็คือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรแบบนั้น ตัวของสำนักงานผมเรียกไม่อยากเรียกว่าเป็นสำนักงานเรียกว่าเป็นตัวของ พื้นที่ชั่วคราวของ Tesla ที่เขาไปสร้างไว้ที่ Paseo ที่รามคำแหงเนี่ยก็คือเออมันดูแบบธรรมดามาก ถ้าใครที่แบบซื้อรถหรือแบบเคยไป test drive ในศูนย์บริการโชว์รูมอื่นๆของรถยี่ห้ออื่นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูดีกว่านี้นะครับ ตัวของ Tesla มันไม่มีอะไรเลยครับก็มีโต๊ะมีคอมพิวเตอร์ มีการติดรูปอะไรนิดหน่อยมันคือเป็นเหมือนสำนักงานชั่วคราวที่พร้อมที่จะปิดแล้วก็ย้ายที่ไปได้เรื่อยๆอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ได้มีความหรูหราไม่ได้มีแบบมาแบบเสิร์ฟน้ำไม่ได้มีการมาถามข้อมูลแบบเยอะแยะอะไรมากมาย ไปถึงปุ๊บก็แจ้งว่าแบบโอเคเรามา test drive แล้วก็ พนักงานในของในตรงบริเวณนั้นเขาก็จะถามว่า คนที่นัดไว้กับตัวของเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ตรงนั้นสักพักนึงเนี่ยคนที่เป็น Tesla advisor เนี่ยเขาก็จะออกมาต้อนรับแล้วก็พูดคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็ลงไปตรงบริเวณที่เขาจอดรถตัวของ Test Drive ไว้ในลานจอดรถของตัว Paseo ตรงนั้นนะครับ ก็ไปถึงปุ๊บก็จะมีการพูดถึงตัวรถนะครับมันใช้ผ่านแอปได้เขาก็จะมีการโชว์ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นคร่าวๆว่าอ๋อรถมันทำได้ประมาณนี้นะกับตัวแอปเราสามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้แล้วเขาก็จะอธิบายนะครับว่าอันนี้คือของรถที่เป็นตัวของ Autopilot มาตรฐานที่มากับรถระบบนี้อาจจะเป็นตัวของที่มากับตัวของ Enhanced Autopilot อะไรแบบนั้นเนี่ยอันนี้ต้องซื้อเพิ่มอันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรแบบนั้นคร่าวๆนะครับตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ครับสำหรับคนที่จะไปนะครับแล้วก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวรถ Tesla สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้จองหรือจองไปแล้วแต่อยากไปลอง feeling รถเนี่ยอันเนี้ยเตรียมคำถามไปตามที่เราอยากถามไปเลยครับ ตรงนี้ก็ไปถึงก็ผมก็มีการถามเพิ่มเติมว่าตัวรถ Tesla เอ้ยตอนที่ ผมสงสัยเรื่องเรื่องตอนที่มันบันทึกวิดีโอตอนที่เราขับเนี่ยมันบันทึกตลอดเวลาไหมโอเคแหละเราอ่านมาและประมาณหนึ่งว่ามันไม่ได้บันทึกตลอด ก็ไปถามเพื่อยืนยันข้อมูลที่เราอ่านมาว่ามันถูกต้องไหมก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าโอเคข้อมูลที่เราอ่านมาเนี่ยถูกต้องนะครับว่าตัวรถเวลาที่มันวิ่งเนี่ยมันไม่ได้บันทึกวิดีโอตลอดเวลา มันจะบันทึกช่วงจังหวะที่มีการแบบบีบแตรนะครับที่ตามที่ ที เอ เขาอธิบายนะมีการถ้าผมจำไม่ผิดมีการบีบแตรหรือแบบจังหวะที่แบบมีเฉียวชนอะไรแบบนั้น หรือจังหวะที่เราแบบเฮ้ยเห็นแล้วมันแบบเป็นอุบัติเหตุเรากดที่หน้าจอปุ๊บเพื่อบันทึกตัวของวิดีโอทันทีมันก็จะบันทึก เข้าใจว่าบันทึกล่วงหน้าแล้วก็ก่อนก่อนหน้านั้นประมาณสัก สิบนาทีก่อนหน้าอะไรมันเหมือนมี memory ในตัวตรงนั้นนะครับ อันนี้ถ้าข้อมูลผมไม่ถูกต้องอันนี้มาแย้งได้นะครับตรงนั้นตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบอธิบายข้อมูลดีมาก ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวรถ Tesla ว่ามันทำงานอะไรยังไง หรือเรามีคำถามอะไรพวกเนี้ย ถามได้เลยครับตรงนั้น แล้วก็จังหวะพอขึ้นรถไปนะครับตอนแรกเนี่ยที่ผมที่ผมขออนุญาตทางทาง ที เอ เนี่ยว่าจะขอถ่ายถ่ายตัวรถอะไรแบบนั้นนะเขาก็โอเคผมเข้าใจเขาเลยสำหรับคนที่แบบเอออยากจะไปถ่ายตรงนั้นเขาก็จะบอกว่าเออเขาไม่อยากให้ถ่ายในรถเขานึกว่าผมอะเป็นคนขับนะครับตรงนั้น เพราะว่าถ้าเป็นคนขับด้วยแล้วอยู่ดีมัวพะวงว่าจะถ่ายวิดีโอตอนขับไปด้วยเนี่ยอันนั้นมันอันตรายอยู่แล้วตรงนั้นแต่บังเอิญอะผมไปในฐานะที่แบบเป็นคนนั่ง ผมก็เลยนั่งหลัง แล้วก็คนขับก็คือแฟนผม แล้วก็ตัวของเอ่อ Tesla Advisor เขาก็นั่งประกบอยู่ที่ด้านหน้าเพื่อที่จะอธิบายวิธีใช้งานต่างๆ ตรงนั้น ตัวรถที่ผมไปลอง test drive เนี่ยกับผมไปนั่งเนี่ยก็คือตัวของ Model Y Performance ตรงนั้นปุ๊บก็ไปเสร็จปั๊บอ่ะก็ลองนู่นลองนี่ก่อนก่อนก่อนที่จะออกถนนก็เขาให้ลองคร่าวๆก็คือวนอยู่ในลานจอดรถนิดๆหน่อยๆครับให้รู้จังหวะ feeling ว่าตอนจังหวะเหยียบเนี่ยมันประมาณไหน เพราะว่าจังหวะเหยียบตัวของคันเร่งของรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวของรถที่เป็นเครื่องยนต์ตรงนั้น จังหวะเร่งปุ๊บแล้วมันมันไปเลยจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยอยู่ใน feeling นั่งอยู่ในรถพลังงานไฟฟ้าอย่าง Tesla มาก่อนเนี่ยผมเองก็นึกไม่ออกครับนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ พอเหยียบแตะไปนิดเดียวแบบรอบมันมาแบบวุดแล้วมันแบบมันมันแรงจริงๆ เหมือนที่แบบหลายๆ คนเห็นในวิดีโอแบบต่างประเทศหรือไปที่ลองแบบพวกศูนย์ถึงร้อยอะไรแบบเนี้ย มันเออมันแรงจริงๆ นั่นขนาดอยู่ในแบบ แบบที่จอดรถนะวนๆอยู่นิดหน่อย แล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่าอยากจะลองตัวของเออการขับที่เป็น one pedal อันนี้ก็ให้ request ไว้เลยว่าให้เขาปรับให้เป็น one pedal ให้หน่อย แล้วก็เขาก็จะอธิบายว่าเออจังหวะมันประมาณไหน แล้วที่ผมที่แฟนผมขับเนี่ยเลือกเป็นตัว one pedal ที่เป็นตัวสูงสุดเลยก็คือตัว hold พอจังหวะถอนคันเร่งมาเนี่ยก็คือถ้าถอนสุดปุ๊บรถมันจะหยุดสนิทมันจะไม่ไหลตรงนั้นนะครับตรงซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายระดับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปกติของตัวรถพลังงานไฟฟ้าทุกๆยี่ห้อเขาก็จะมีระดับไอตัวที่แบบอ่า one pedal แล้วก็ถอนคันเร่งมาว่าแบบอ่ารถยังเอื่อยๆอยู่ไหมหรือจะให้หยุดสนิทอะไรแบบนั้น ซึ่งสำหรับคนที่ ไม่เคยแบบใช้ตัว one pedal มาก่อน ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยพอถอนจังหวะถอนคันเร่งมาเนี่ยมันเหมือนแบบรถมันนะถ้าถอนสุดเร็วเนี่ยมันหัวทิ่มนิดนึงเออตรงนั้นก็แบบต้องต้องแบบรู้จังหวะมันนิดนึงตรงนั้น พอแบบเหมือนลองได้ สองสาม รอบอะไรเงี้ยครับรู้จังหวะตัวของเกียร์มันเข้ายังไง จังหวะถอยเข้ายังไงเนี่ยทาง ที เอ เขาก็จะอธิบายเออโอเค เดี๋ยวเราจะออกไปถนนนะ ซึ่งถนนเนี่ยมันคือการวนรอบตรงนั้นไม่ไม่ได้ระยะทางแบบมากมายนะประมาณเท่าที่ผมถามทางคุณ ที เอ เนี่ยเขาก็จะมาเขาบอกว่าประมาณ สิบห้า กิโลจังหวะอ่ะไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวกลับอะไรแบบนี้มันก็จะมีด้วยความที่ถนนรามคำแหงอ่ะกลายเป็นว่าเราจะได้ลองสภาพถนนทุกแบบเลยเออทุกคน เพราะว่าในถนนตรงนั้นมันคือมีการทำตัวของรถไฟฟ้าเอ่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อยู่ด้วยตรงนั้น มันก็จะมีทั้งถนนที่เป็นขรุขระถนนที่เขากำลังทำอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีช่วงถนนเรียบ ซึ่งตัวของ Model Y Performance เนี่ยมันคือล้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับจังหวะที่ผ่านแบบถนนที่ขรุขระเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าแบบเออมันแบบ feeling ด้วยความด้วยความยางที่ทาง Tesla ให้มามันไม่ได้แบบแก้มมันไม่ได้หนามากตรงนั้น เราก็จะรู้สึกถึง feeling ถึงความขรุขระอยู่ประมาณนึงนะครับตรงนั้น ตัวรถข้างในกว้างขวางดีผมนั่งหลังแล้วก็ถ่ายอยู่นิดๆหน่อยๆตรงนั้นเนี่ย ตอนนั่งด้านหลังก็รู้สึกสบายโอเค แล้วก็ช่วงแบบขาเนี่ยกว้างนะสำหรับตัวของ Model Y ตรงนี้ผมชอบมากตรงนั้น แล้วก็จังหวะตอนขับเนี่ยครับทาง ที เอ เขาก็จะบอกนะครับว่าโอเค ลองแบบนู้นแบบนี้ดูลองแบบจังหวะตบไฟเลี้ยวดู แล้วมันก็จะมีตัวของตัวของกล้องวิดีโอที่มันจับอยู่ขึ้นมาบนจออะไรแบบนั้นอ่ะเขาก็อธิบายให้ฟังว่าเออมันช่วยอำนวยความสะดวกแบบนู้นแบบนี้ได้นะครับตรงนั้น พอขับไปเรื่อยๆเขาก็จะมีการลองตัวของเครื่องเสียง ซึ่งเครื่องเสียงในรถของตัวที่เป็นรุ่น Long Range กับตัว Performance เนี่ยเป็นตัวเดียวกันโอ้เสียงก็หึมมากแล้วก็เสียงดีมากนะครับ ใครที่เ, เวลาซื้อรถแล้วแบบอยากได้เครื่องเสียงดีๆเนี่ยอันเนี้ยผมว่าถ้าเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของ Model สาม Model Y เนี่ยถ้าเป็นตัว Long Range หรือตัวของ Performance เนี่ยอันเนี้ยไม่ผิดหวังครับเครื่องเสียงดีจริงๆครับ แล้วก็พอขับไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะถามเขาก็มีการถามแฟนผมว่า อยากลองตัวของ Auto Pilot ไหมเพราะว่ารถอะมันมีตัวของระบบ Auto Pilot เเขาเขาด้วยความเป็นเป็นรถ Tesla เขาก็มีแบบถึงระดับสูงสุดเนาะตรงนั้น ก็มีการลองอในระดับเริ่มต้นที่เป็นตัวของที่มากับรถว่ามันทำได้อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ลองดูว่าจังหวะแบบตบให้มันเป็น Autopilot ที่มันตบตัวของก้านกึกๆลงมาเนี่ยแล้วพอมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนให้รถมันขับเองเนี่ยในจังหวะที่รถดูเยอะๆเนี่ยเออมัน feeling ประมาณไหน ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่เราไม่คุ้นเคยอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีความประหม่าเออขนาดผมเป็นคนนั่งแล้วถ่ายอยู่อะผมรู้สึกประหม่าเลยเห็นแล้วล่ะว่าแบบตัวพวงมาลัยมันแบบขยับเองแล้วก็วิ่งไปเองได้เลยแบบนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกประหม่านะครับพอวนๆตรงนั้นเสร็จจังหวะขากลับเนี่ยก็ได้มีการลองจังหวะแซง แซงรถแถวแถวนั้นนิดหน่อยเออเราได้รู้ความแรงของตัวรถว่าโหมันมันแบบมันมันเหยียบไปปุ๊บเท้าเหยียบไปเนี่ยแล้วมันแบบมันรถมันไปมันไปเร็วมากตรงนั้น แล้วก็จังหวะมันโชคดีที่ผมตอน test เนี่ยมันคือตอนช่วงสี่โมงผมก็นึกว่าไม่แบบคงไม่ได้ทำความเร็วอะไรแล้ว เพราะว่ารถมันค่อนข้างแน่น จังหวะดีที่ตอนออกตัวจากตรงไฟแดงตรงมีอยู่นิดนึงที่แบบผมติดไฟแดงอยู่แล้วเป็นคันแรกตรงนั้น ก็จังหวะออกตัวแล้วแบบมันไม่มีรถพอเลี้ยวพ้นตัวของแยกไปปุ๊บก็แฟนผมก็ลองเหยียบดูปุ๊บโห มันมาเร็วมากแล้วมันแรงมากจริงขนาดแค่ช่วงจังหวะสั้นๆครับเพราะตรงนั้นรถค่อนข้างหนาแน่นเนี่ยเหยียบสั้นๆเนี่ยเรารู้ได้เลยว่า feeling แบบนี้เนี่ยมัน ถ้าถ้าไม่ใช่รถพลังงานไฟฟ้าในราคาประมาณ สอง ล้านเนี่ยมันไม่มีใครให้ได้อยู่แล้วครับ พอเป็นยุครถพลังงานไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นอ่ะ บี วาย ดี หรือเป็น Tesla เลยแบบนี้ที่ทุกคนชื่นชอบก็คือเรื่องของที่เป็นแบบโหการจังหวะที่แบบเหยียบเร่งแล้วมันแบบมันสามารถที่แบบมันได้ดั่งใจเนาะทุกคน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของ Tesla เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ performance เวลาที่เราเหยียบปุ๊บเพื่อจะที่จะเร่งแซงอะไรแบบเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ พอลองเสร็จตรงนั้นเนี่ยผมว่าคนที่ได้ไปลองตัวของ Tesla ไป test drive เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันจะแบบโหมัน fulfill มากที่แบบเฮ้ยรถมันเป็นแบบนู้นแบบนี้นะอะไรอย่างนั้น แค่จังหวะแค่ลองแป๊บเดียวเออเรายังรู้สึกว่ามันแบบโหยมันความรู้สึกมันต่างกับรถที่เป็นเครื่องยนต์อยู่พอสมควรเนอะตรงนั้น ซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปกดกดจองนะครับ ตัวของ test drive ของ Tesla เนี่ยได้ที่หน้าเว็บนะครับตรงนั้น แล้วก็เรื่องถัดมาครับที่อยากจะพูดคุยนะครับก็คือเรื่องของ Tesla Supercharger ที่พูดถึงในคราวที่แล้วนะครับว่า ตัวของ Tesla Supercharger ในไทยเนี่ยน่าจะวางที่ไหนบ้าง เพราะว่าตามที่ Tesla เขาพูดถึงไว้เนี่ยก็คือปีนี้เขาจะวางอยู่ สิบ ที่นะครับ